ในช่วงเย็นวันหนึ่ง อาซาฮิโอกะชินเซ พระเอกของเรื่องกำลังกลับบ้านพร้อมกับรุ่นน้องสุดสวยที่ชื่อว่าทาคานาชิโซระ เธอเป็นน้องสาวของเพื่อนสนิทของเขาที่มีชื่อว่าทาคานาชิโช เธอบอกว่าอยากจะแวะร้านหนังสือเพื่อหาหนังสือสำหรับเรียนก่อนกลับบ้าน หลังจากซื้อเสร็จโซระก็ชี้นิ้วบอกว่าเห็นแฟนสาวของผมกำลังจับมือและยิ้มแย้มอย่างมีความสุขกับไอ้หน้าหล่อคนหนึ่งอยู่ แฟนสาวของผมนั้นชื่อว่าชิอินะเรีย เราคบกันตั้งแต่มัธยมต้น เธอเป็นสาวผมดำและไม่ค่อยพูดค่อยจา แต่หลังจากขึ้นมัธยมปลายได้ไม่นาน เธอก็เริ่มเปลี่ยนลุคไปกลายเป็นสาวแกว เธอเริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย โดยที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า เธอทำแบบนั้นเพื่อเอาใจไอ้หนุ่มนั่น ผมรู้สึกหัวใจแตกสลายที่แฟนสาวที่ผมรักนั้นได้นอกใจ รุ่นพี่อาซาฮิโอกะ ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วจะทำยังไงต่อดีนะ หมายถึงอะไรเหรอ ก็แบบจะเลิกกับรุ่นพี่ชิอินะ หรือจะคุยกันเพื่อคืนดีกับรุ่นพี่ชิอินะดี อะไรประมาณนั้นน่ะ คืนดีงั้นเหรอ ฉันอยากจะเลิกกับเธอมากกว่า รุ่นน้องยิ้มและทำสายตาเป็นห่วงและบอกว่าให้ถ่ายรูปเป็นหลักฐานและส่งไปให้รุ่นพี่ชิอินะพร้อมกับบอกเลิกสิ ผมทำตามที่รุ่นน้องบอก แล้วก็บอกเลิกกับเลียไป ในสภาพที่ไร้เรี่ยวแรงรุ่นน้องพาผมมาที่บ้านของตัวเอง วันนี้โชว์ไปงานนัดบอร์ดเลยยังไม่กลับ รุ่นน้องพยายามปลอบผมในแบบของตัวเอง ขณะที่โซล่ากำลังอาบน้ำอยู่นั้น โชว์ก็กลับมาที่บ้านและบอกว่างานนัดบอร์ดขาดคนพอดีเลยอยากจะชวนพระเอกไปแทน พระเอกบอกว่าเขาเลิกกับชิอินะไปแล้วเลยไม่อยากจะไป แต่ไอ้เพื่อนคนนี้ก็ตื้อไม่เลิก พอถึงงานนัดบอร์ดพระเอกก็ได้รู้ว่าคู่ของงานนัดบอร์ดมันล็อกไว้อยู่แล้ว และคนที่เป็นคู่ให้กับพระเอกนั่นก็คือ สาวที่สวยที่สุดในโรงเรียน ชื่อว่าฟุตบะเลนะ เธอนั้นไม่สนใจใครเลยนอกจากพระเอก พอรู้ว่าพระเอกเลิกกับแฟนเก่า เธอเลยมาที่งานนัดบอร์ดทันที เธอทั้งสารภาพรักและขืนใจพระเอกด้วยการจูบและลากพระเอกมาตับๆที่บ้าน โดยที่พระเอกก็ไม่ได้เต็มใจ ในคืนนั้นเขาที่เจ็บช้ำกับชิอินะมาก็ได้ฟุตบะมาช่วยเยียวยาจิตใจที่แตกสลาย ทั้งคู่ร่วมรักกันและเป็นแฟนกันภายในคืนเดียว วันต่อมาพระเอกก็ยังไม่อยากจะมาโรงเรียนเพราะว่าต้องเจอกับชิอินะเลยขอลาหยุดทำให้ฟุตบะมาประจันหน้ากับชิอินะ พอชิอินะรู้ข่าวว่าฟุตบะแย่งแฟนตัวเองไปก็ไม่พอใจอย่างแรง กล้าพูดออกมาได้หน้าด้านๆเลยนะ ทั้งที่แย่งแฟนของฉันไปแท้ๆน่ะ อย่าเข้าใจผิดไปสิ ชินเซในตอนนี้น่ะ เขาไม่ใช่แฟนของเธอแล้วนะ ก็เธอเป็นคนทิ้งชินเซเองไม่ใช่เหรอ ชิอินะยังยืนการว่าตัวเองนั้นไม่ได้นอกใจ เป็นแค่เรื่องเข้าใจผิด แต่ว่าชินเซก็ไม่เชื่อชิอินะเลยอีกต่อไปแล้ว ทำให้ทั้งคู่ตัดความสัมพันธ์กันและเลิกรากันอย่างจริงจัง วันเวลาที่หวานชื่นของผมกับฟุตบะดำเนินไปอย่างไม่มีสิ่งใดขัดขวางได้ แต่ทว่ามีอยู่วันหนึ่งผมแอบสะกดรอยตามรุ่นน้องไป และพบความจริงที่ไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเอง เพราะว่าเธอได้พูดคุยกับผู้ชายที่แย่งแฟนของผมไป หรือว่าตัวร้ายที่อยู่เบื้องหลังก็คือ นิยายเรื่องนี้มีชื่อว่าอุวาคิชิเตตะคาโนโจโอฟุตาโนจิกาคุเอ็นอิชิโนะบิโชโจนิโอโมจิคาเอริซาเรมาชิตะ ส่วนชื่อไทยก็ตามนี้เลยครับ